เขาถามหน่อย
อ้าว
เรือบ้านแพงนี่ยาวกี่เมตรครับ
84 เมตรครับ
แล้วไอ้โคมนี่ กี่ดวง โคมตะเกียง
ผม 15,000 ดวงครับ
ใช้งบเท่าไหร่ครับปีนี้เนี่ยบ้านแพงเนี่ย
ไหนครับ
บ้านแพงใช่ไหม
450,000ครับ ครับบ้านแพงครับ
ใช้งบเท่าไหร่ครับปีนี้
450,000 ครับ 400,000
450,000อ๋อ
เกือบถึง500,000ด้วยแหละครับไปทั้งหมดก็ครึ่งล้านเลยแล้วล่ะครับ
<laughs>
ข้าวด้วยกันนะครับ
โอ้พ่อครัวใหญ่
ครับผม
เหลือ
เอาเลยครับเอาเลยครับ
ค่อยเบิ่งมาได้ยังไง
เดินสบายครับตามสบาย
กินนอนอยู่นี่หมดเลยใช่ไหมบ้านแพงเนี่ย พอสะดวกเนาะไม่ต้องกางเต็นท์
ห้องน้ำมีคนเหลือไหมครับอำเภอบ้านแพงนะครับ เข้าห้องน้ำไหม ตรวจสอบดูเพื่อนด้วยกันนะครับ เวลาทานข้าว วันพรุ่งนี้ก็ตำบลนางงัวมาร่วมนะ โอเคเลย มาร่วม 12 คนครับ ร่วมกับตำบลนาเขครับ
อ๋อ ในอำเภอบ้านแพงนี่ช่วยกันนะ กับข้าวคงอร่อย เอาชนะให้ได้นะบ้านแพงปีนี้
ผู้ช่วยคนไหนคน ขึ้นสูงๆแล้วก็